ครับสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้หลอดมีรายการบั้งไฟบ้านหนองผักแว่นตำบลโพทองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งฮอนหูกตาโต้นะครับบั้งที่สองด่วนอุบลบั้งที่สามสอ ส่วนคำนะครับ บั้งที่สี่ด่วนอุบลนะครับบั้งที่ห้าลูกไส้ละหะบังที่หกโลเงินบังที่เจ็ดทำยุนบังที่แปดสอสิทธิโชคนะครับบังที่เก้าสอราชวงศ์บังที่สิบลูกไส้ผู้น้อยนะครับสิบเอ็ดหนุ่มกทมบวกอาวเทียนนะครับสิบสองพยัคฆ์บุรพาสิบสามทางสายใหม่สิบสี่สอสว่างสิบห้าลูกไส้ผู้น้อยสิบหกเพชรสุพรรณสิบเจ็ด นครเขืองในสิบแปด เสียโตบวกปาทุยใจเกินลอยนะครับ สิบเก้านะครับเทพถ้ำทองนะครับบวกเทวทูตดำเนี่ยเทวทูตดำมาแต่ใส่นอกบันนี่นะครับ <laughs> บ้างที่ยี่สิบนะครับสอสมานชัยนะครับยี่สิบเอ็ดภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งสายยี่สิบสองเทพบอยยี่สิบสามกาแฟสดยี่สิบสี่น้องแพรว่าเนี่ยน้องแพรว่านะครับยี่สิบห้านะครับอิสระสาธุยี่สิบหกศรีสยามยี่สิบเจ็ด เทพ อานาริสลาเบิกฟ้านะครับยี่สิบแปดหำและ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 นะครับตุลาการโดยอ้ายกะทิลอยฟ้าบวกอ้ายไพ่ดำหน่อยเสียงสวรรค์นะครับผมบวกขี้หลอยหน่อยสิทธิ์ไพ่ดำนะครับบวกตาหวานคนรูปล่อนะครับ บวกพญเคน เมียหลายนะครับ <laughs> บวกเสแดงม่องตำนะครับผมอ่ะ อ่ะมืออื่นนะครับไปพบไปพอกับลุงหลอดอยู่บ้านน้องพักแว่นนะครับลุงหลอดก็สิเดินทางไปหันนะครับผม ส่วนความชอบส่วนตัวมีให้พี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับอ่ะติ๊กสีเขียวๆเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวอีหลีหลอนะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็ส่วนนะครับลุงหลอดมักลูกไส้ละนะครับทำยนต์นะครับแล้วก็หนุ่มกทมอาวเทียนนะครับแล้วก็ลูกไส้ผู้น้อยนะครับและนครเคืองในนะครับหาบัง หาความชอบด้วยกันนะครับส่วนบังไฟแอบแซบของหลอดนะครับแอบแซบนะครับโลเงินนะครับ <laughs> อ่ะผู้ใดมักนำก็เอานะครับบ่มักกับไปไผไปมันนะครับโลเงินลุงหลอดก็บ่ได้โทรหาเพิ่นก็บ่ได้หยังนะครับแต่ลุงหลอดคิดว่ามันสิผ่านนะครับเพราะว่าแพ้มา สามสี่ ไฟรวดแล้วนะครับผมมื้ออื่นน่าจะผ่านนะครับคิดว่านะครับเป็นไฟแอบแซบของหลอด FC นะครับผมมา อีกบางนึงนะครับแอบแซบอีกบางนึงก็ให้อีกบางนึงละกันลูกชายผู้น้อยนะครับผมอีกบางนึงก็ซอสมานชัยนะครับผมอ่ะอีกบางนึงก็อิสระสาธุนะครับ <laughs> มันสิไฮไลท์ก็บังไฟอ่า ที่ความชอบแล้วได้กลายเป็นแอบแซบคือสีลายบังนะครับ <laughs> ร่วมแบบแซบนั่นเป็นเก่าบังแล้วนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ